ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปู่เลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ใครเล่า จะเห็นใจกัน
จดจำในใจ ยิ่งใหญ่ชาวบางระจัน ชักดาบปีตราประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย
แค้นมันมากเหลือขนา จะขอเชื่อบูชา ผีปู่ผีย่าตายาย
ให้ไทยคงอยู่
ให้ไทยคงอยู่
คู่ความเป็นไทย
คู่ความเป็นไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
สายเลือดไทย
สายเลือดไทย
ชาติไทยจงเจริญ
ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปู่เลือดยาไหลริน เพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ใครเล่า จะเห็นใจกัน
จดจำในใจ ยิ่งใหญ่ชาวบางระจัน ชักดาบปีตราประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย
แค้นมันมากเหลือขนา จะขอเชื่อบูชา ผีปู่ผีย่าตายาย
ให้ไทยคงอยู่
ให้ไทยคงอยู่
คู่ความเป็นไทย
คู่ความเป็นไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
สายเลือดไทย
สายเลือดไทย
ชาติไทยจงเจริญ
ก็ผมกราบขออภัย ที่มาเอ่ยให้ท่านเจ้าคุณเป็นเท่าแก่แล้วมาบอกเลิก ตอนนี้ บ้านเมืองกำลังคับขัน เห็นจะจัดงานเอิกกระเลิกไม่ได้
รู้แล้ว ไอ้เรื่องศึกน่ะ แต่วันนี้คุณหลวงกำลังจะถอนหงอกข้ารู้หรือเปล่า
กระผมคิดว่าคงไม่กระไร เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ กระผมเพียงแต่มาขอร้องท่านเจ้าคุณขั้นทาบทาม
ว่าไงนะว่าไงใครไม่มีใครรู้เหรอ แค่พระสนมอะพอไหมฮะท่านน่ะรู้หมดแล้ว
รู้ได้ยังไงขอรับ
เรื่องอย่างนี้จะมาให้รู้กันได้ยังไงฮะแล้วอยู่ๆจะมาขอเปลี่ยนเนี่ยข้าเสียนะ
กระผมขออภัยจริงๆ ตอนนี้งานทุกอย่างก็เตรียมไว้หมดแล้ว
เตรียมไว้ก็ดีแล้วฮะใครจะขวางจะกั้นได้ แต่คราวหน้านะคราวหลังแล้วก็ <laughs> อย่ามาทาบทามข้าอีกก็แล้วกัน
ท่านเจ้าคุณครับกับผมกราบ
อ้าว ไอ้ขุน นี่ เอ็งเพิ่งโผล่หัวมาเนี่ยมึงหายไปไหนตั้งนานวะเนี่ยน่ะ
โอ้ก็ผมก็ไม่ได้หายไปไหนนี่ขอรับก็วนๆเวียนๆอยู่แถวกำแพงเมืองเท่านั้นแหละขอรับ
มันก็ดี เอ็งน่ะมันออกตรวจตราอยู่เสมอมันก็ดีไป
ขอรับ
หาไม่ละเขาจะส่งเอ็งน่ะให้ออกไปรบกับอีกนะเนี่ย
ถ้ากับผมจะไปก็คงจะต้องตามท่านเจ้าคุณไปละขอรับ
เฮ้ยพูดให้ดีๆนะเว้ยให้ไอ้ขุนข้าไม่ไปแล้วเว้ยข้ายังไม่ไปแล้วเว้ย
ไม่ไปขอรับไม่ไป
แต่ว่า คิดดูมันก็ยังเสียวๆอยู่เหมือนกันนะเว้ย ก็เห็นว่าจะมีรับสั่งที่จะให้ข้าไปรักษาเมืองธนบุรีเนี่ย ข้าก็ไม่รู้ว่าจะหาวิธีเลี่ยงได้ยังไงเว้ยนะ
แม่พอเหมาะ <laughs> ก็ผมว่าถ้าเผื่อว่าท่านเจ้าคุณจะไปรักษาเมืองธนบุรีเนี่ยก็น่าจะมีทหารกล้าฝีมือเก่งๆติดไม้ติดมือไปด้วยสักคนหนึ่งนะขอรับ
เองน่ะแหละ
หาไม่ได้ขอรับ ก็ผมหมายถึง หลวงไกร
เองจะให้ ข้านี่เอามันไปด้วยงั้นนะ
ขอรับ
เองมีอะไรกันหรือเปล่านะ
ไม่มีขอรับแต่ก็ผมคิดว่าหลวงไกรเนี่ย น่าจะอยากที่จะออกไปรบมากกว่านอนอยู่พระนครเฉยๆ
อืม ไอ้คนปากกล้า ไม่กลัวตายคนนี้อย่างนี้มันน่าจะเอาออกไปรบด้วยนี่
จริงครับ แล้ว ท่านเจ้าคุณจะไปเมื่อไหร่ครับ
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่มีรับสั่งมานะเว้ยอย่าเพิ่งถามอย่างนี้นะเว้ย
อ๋อ เอ๊ะ แม่แต่กระผมได้ยินมานะครับว่าหลวงไกรเนี่ยมันเคยพูด แล้วมันก็พูดบ่อยซะด้วยสิว่าหากเจ้าคุณจะไปรักษาเมืองธนบุรีเนี่ยก็คงไม่แคล้วเหมือนกับที่แถวตอนเมืองมริดนั่นน่ะก็คือ หนีทัพครับ
ไอ้ขุน มึงพูดให้ดีๆนะพูดให้ดีๆ
หาไม่ได้ขอรับครับผมพูดตามคำพูดของหลวงไกรเขาจริงๆขอรับเขาพูดว่าแม่ท่านเจ้าคุณเนี่ยหนีทัพถึง2 ครั้ง2 คราแล้วเขายังพูดอีกนะขอรับว่าน่าจะหาทางกราบทูลซะเลย
จะมากเกินไปซะแล้ว ไอ้คนคนนี้มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเนี่ย
<laughs> จริงขอรับ เอ่ยชื่อหลวงไกลขึ้นมาที่ไหนเขาก็รู้กันทั้งนั้น
แล้วเองไปได้ยินมันพูดที่ไหนบ้างล่ะ
ทุกที่เลยขอรับทุกที่ไม่ว่าไอ้หลวงไกลมันจะไปที่ไหนมันพูดหมดทุกที่ไม่ว่าจะเป็นบนป้อมยามเชิงเทินหรือว่าทิมดาบขอรับ
ไอ้คนคนนี้มันรู้จักกูน้อยเกินไปซะแล้ว
อ้าวเฮ้ย มึงจะไปไหนล่ะไอ้หมา
เฮ้ย พูดดังๆก็ได้ พูดให้กันได้ยินได้คนดิ
พูดดังๆสิว่าพูดให้เจ้านายข้าได้ยินด้วย
ดังกันหมดเลยลืมเลยว่าจะพูดอะไรครับอ๋อคือ ก็ผมไปสืบทราบมาแล้วครับว่าหลวงไกรจะแต่งงานวันมะรืนนี้ครับ
ฮะ
ครับ
แต่งงานนะ
ครับ แต่งครับ
เฮ้ยข้าไม่ยักก็รู้อะ
ใช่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 แล้วขอรับแต่งกับลูกสาวพระสุวรรณราชา ก็ผมถึงได้คิดว่า ถ้าเจ้าคุณน่าจะหาทางลากตัวไอ้หลวงไกรเนี่ยมันไปทับซะตั้งแต่วันมะรืนนี้เลย เหมาะไหมขอรับ
เอ็งคิดจะไม่ให้เขาเข้าหอละสิ
ก็ ไม่เชิง
<laughs> แต่ก็จริงนะเว้ย สำหรับไอ้คนปากกล้าอย่างนี้นะ มันเป็นคนที่ไม่รู้จักกิ่งก้อยหัวแม่มือนี่นะ มันก็ไม่สมควรที่จะเข้าห้องหอจริงๆนะเว้ย
เอ้าเจือน ไอ้ตักข้าวไปไหนอะ
อ้าวไปให้คุณท่านนะสิสั่งลงมาว่าอยากจะกินน้ำพริกตอนนี้
เฮ้ยเจือน
ทำไมอ่ะ มีอะไรเหรอ จะกินข้าวหรือยังจะได้ตักให้
ยังหรอกยังไม่หิว นี่ ตอนที่ฉันพายเรือมาที่นี่นะ ฉันเห็นขุนทิพย์ กับไอ้มิ่งไอ้มาเดินกันเป็นพรวน ลงมาจากบ้านเจ้าคุณรัตนาธิเบศร
อุ้ยไม่เห็นจะแปลกเลยก็ก๊กนั้นเขาคบค้ากันอยู่ไม่ใช่เหรอ
แปลกสิฉันสงสัยอ่ะเลยหยุดดู เห็นเขาลงเรือกัน แล้วก็ไปขึ้นที่บ้านสมุหาพระกลาโหมแต่ละคนท่าทางชอบกล
โธ่ก็ยิ่งไม่แปลกใหญ่เลย ขุนทิพย์เนี่ยนะเขาเป็นคนโปรดของขุนน้ำขุนนางตั้งหลายคนแต่การที่เขาจะเที่ยวลงบ้านนี้ขึ้นบ้านนู้นอุ้ยก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยนี่
แต่มันน่าคิดว่ะ
คิดเคิดอะไรกันอีกอะ นี่พรุ่งนี้เนี่ยนะเป็นวันมงคลนะแกอย่าสะแลแนเอาเรื่องที่ไร้สาระเนี่ยไปบอกคุณหลวงนะ
ทำไม
อ้าว แกก็รู้นี่นะว่าขุนทิพย์กับคุณหลวงเนี่ยเขามีเรื่องกันอยู่ ถ้าเผื่อแกไปบอกว่าแกเห็นว่าขุนทิพย์เนี่ยลงจากเรือนเจ้าคุณรัตนาธิเบศรเนี่ย แล้วก็ลงใช่ปะไปขึ้นเรือนสมุหาพระกลาโหมแกจะได้โดนอะไรเรา
ไม่เล่าก็ได้ แต่มันพิกลจริงว่ะ
โอ้อะไรอีกแล้ว นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ คุณย่าท่านน่ะ ดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยรู้ไหม
นะ
นะแล้วก็อยากสั่งลงมาว่าอยากจะกินน้ำพริกด้วย แต่ที่สำคัญน่ะนะ ด่านางที่เสียงแจ๋วเลยแกรู้ป่ะ <laughs> ตั้งแต่วันที่คุณพระเนี่ยไปบอกว่าคุณหลวงนี่จะมาขอคุณหนูดาวเรืองน่ะขอกันในเรืออะไรกันรู้ไหมพิลึกจริงๆเลยนะ แล้วแกจะกินข้าวยัง ถ้าเผื่อแกจะกินกระตากเอาเองนะแล้วอย่ากินหมดนะเหลือไว้ให้ฉันมั่ง เดี๋ยวฉันมา
เจ้านอนไม่หลับหรือดาวเรือง
คุณย่าก็นอนไม่หลับเหมือนกันหรือเจ้าคะ
ก็งีบไปบ้างอะละ เจ้าคงจะตื่นเต้นที่วันพรุ่งจะได้เป็นเจ้าสาวถึงนอนไม่หลับกระมัง
ก็หลับบ้างเจ้าค่ะ
เหมือนย่าเมื่อตอนเป็นสาวๆย่าก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ย่าได้รู้จักกับปู่ของเจ้านิดหน่อย ก็เห็นกันนั่นละ
ดูคุณย่าสบายขึ้นมากแล้วนะคะนะเจ้าค่ะ เห็นว่าเย็นนี้กินน้ำพริกได้
ก็เอาแรงไว้หน่อย วันพรุ่ง หลานย่าจะออกเรือน ย่านะขอพระเอาไว้ ว่าให้มีแรงพอลุกขึ้นได้ มาช่วยย่าหน่อยสิลูก
ยังไม่สว่างเลยนี่เจ้าค่ะ ไม่พักอีกหน่อยไม่ดีหรือเจ้าคะ
นอนมาตั้งหลายวันแล้ว ก็อยากจะลุกขึ้นบ้างละ อ้าวมาตลบมุ้งให้หน่อยสิลูก
เจ้าค่ะ
อ้าว ช่วยย่าหน่อย อีกหน่อยก็ คงจะได้นอนตลอดไปหรอก
คุณย่า
ไม่เอานะ ทำเป็นน้ำหูน้ำตา เรานะไม่ใช่เด็กแล้วนะ
ก็ ดาวเรืองอยากอยู่กับคุณย่า แล้วคุณย่าพูดเรื่องจะอยู่จะไป ดาวเรืองไม่อยากอยู่กับไม่อยากอยู่ห่างคุณย่านี่เจ้าค่ะ
แล้วทำไมมาพูดเอาตอนนี้แล้ว ก็ทีพ่อหลวงไกลเข้ามาสู่ขอ เจ้าก็รับปากรับคำเขาดีเนี่ย
ทีพี่เทพอะยังขออยู่กับคุณย่าได้เลย แล้ว ดาวเรืองจะขออยู่กับคุณย่าบ้างได้ไหมเจ้าคะ
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะ ถึงเจ้าออกเรือนไป เจ้าก็ยังมาหาย่าได้นี่
งั้นคุณย่าอยู่กับดาวเรืองนะ
เรือนของย่าน่ะอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ย่าออกเรือนมา ก็ไปไหนอีกไม่ได้ล่ะ ถ้าจะตาย ก็ขอตายอยู่ที่นี่ล่ะลูก
แต่
ฟังย่าสิดาวเรือง หลวงไกลน่ะเขาอยากให้เจ้าไปช่วยดูแลบ้านเรือนเขา ผู้คนบ่าวไพร่ที่นั่นเขาออกมากมาย จำไว้นะลูกนะ ไม่มีอะไรจะประเสริฐ เท่ากับเมตตาจิต เพื่อแผ่ให้ทั่วถึง อย่าเลือกที่รักมักที่ชัง
เจ้าค่ะ
ใครทำผิด ก็ว่ากันไปตามผิด ใครทำถูก ก็ตกรางวัลให้บินสินน้ำใจ ดุด่าแต่พอประมาณ อย่าลืมนะลูกนะ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ย่อมจะพอใจคำพูดที่ไพเราะ สนอหูด้วยกันทั้งนั้น เสียงบ่าวไพร่มันลุกขึ้นทำงานกันแล้วล่ะ เก็บมุ้งซะเถอะลูก ย่าน่ะ ถ้าจะไม่ลงไปดูเจ้าใส่บาตรข้างล่าง จะรับศีลอยู่บนเรือนนี่แหละนะ ไปล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นซะสักไป เจ้าพระคุณ ขอให้ข้าได้มีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสักวันสองวันเถอะ ให้แน่ใจว่า หลานข้า ได้มีผู้ดูแล อย่างดีที่สุด
ไม่มีมโหรีขับกล่อม ดาวเรือง เจ้าเสียดายบ้างไหม แต่ได้เจ้ามาอุ่นเรือนพี่ ก็บุญโขแล้ว
พูดดังไปอ่ะเดี๋ยวบ่าวไพร่ใครเขาได้ยินเข้าอ่ะ
พี่กระซิบแค่นี้ใครจะได้ยิน ไม่พูดกันบ้างก็เหมือนบ่าวสาวเป็นใบ้ หรือไม่ก็ถูกบังคับให้แต่ง
วันนี้คุณหนูดาวเรืองงามจริงๆเลยนะเจ้าค่ะ บ่าวพลอยยินดีด้วยจนนอนไม่หลับเลยเจ้าค่ะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นน่ะ ลูกรักลูกชังก็นี่
พูดอะไรอย่างนั้นเลยเจ้าค่ะ บ่าวเป็นแค่ไพร่ในเรือนไม่อาจจะยกตัวเทียบหรอกเจ้าค่ะ
นี่ของที่จะ ยกไปสำรับที่จะยกไปให้กับ พวกขุนนาง ที่นับถือกันครบแล้วใช่ไหม อันนั้นให้ สมุหพระกลาโหมก็แล้วกันนะ และส่วนนี้ก็ของเจ้าคุณ รัตนาธิเบศรแล้วอันนี้ก็ เจ้าคุณอภัยมนตรี สำรับนี้ก็เป็นของ พระตำหนักก็แล้วกันคงไม่มีอะไรตกหล่นแล้วมั้ง
แต่บ่าวว่าจะทำลืมๆไปสักแห่งหนึ่งเจ้าค่ะ
ลืมที่ไหนอีกอะ
ก็ บ้านพระวิชิตบางเอียนะเจ้าค่ะ
เฮ้ย นี่มาเยือน ไม่ได้นะ ไม่ได้จะมาทำเป็นลืมอย่างนั้นไม่ได้ถึงแม้เราจะไม่บอกเขานะเรา หรือว่าเราไม่ได้เชิญเขาแต่เราก็ต้องส่งข่าวหรือว่ายกสำรับไปบอกเขา บอกข่าวเขาไม่อย่างนั้นจะทำให้พ่อฉันเสียชื่อรู้ไหม
น่าจะส่งต้มเปรตปลาขยงไปให้นักเชียว
ดูพูดสิ
เดี๋ยวใครเห็นนะจ๊ะ
จะกลัวอะไร ก็เจ้าจะเป็นเมียพี่อยู่แล้วนี่ ใครเห็นก็ช่าง
แม่ พี่ไกลแล้วก็
สองคนมาอยู่กันนี่เอง เอาไปขึ้นเรือนฟังพระท่านสวดมนต์ให้ศีลให้พร ให้คุณย่าผูกมงคลให้ได้แล้ว ใครไปแย่อะไรน้องอายหน้าแดงไปเลย <laughs> แล้วไม่ต้องอธิบายแล้วอาเข้าใจดี
คุณย่ามาตามค่ะบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นก็ได้เลิกแล้วขึ้นเรือกันเถอะ
ไอ้ท่าน
มีอะไรเหรอพันสิงห์
กระผมนึกอยู่แล้วเจียว
มีอะไรหรือพ่อไกล
คำสั่งให้กับผมเป็นกองทัพหน้าทัพเจ้าคุณรัตนาธิเบศรไปรักษาเมืองธนบุรีขอรับ
อะไรพ่อไกลจะต้องไปเมืองธนบุรีไปเมื่อไหร่
กำหนดเลิกเคลื่อนทัพยาม5วันนี้
ใครสั่งไหนไหนดูที่
พระสมุหกลาโหมขอรับ
ก็ไหนบอกว่าให้พวกไกลรักษาพระนครไงล่ะ
แต่เนี่ยเป็นคำสั่งใหม่
ฝีมือขุนทิพย์แน่แล้วคุณหลวง
พันสิงห์ว่าไงนะ
เพราะผมเห็น ขุนทิพย์กับเบา ที่บ้านเจ้าคุณรัตนาธิเบศร แล้วพากันไปที่บ้านสมุหะพระกลาโหม ผมจึงไปสืบดูกับพระอินทร์จึงรู้ว่าขุนทิพย์ แค้นที่คุณหลวง ได้แต่งกับ แม่หญิงดาวเรือง เลยคิดแกล้งไม่ให้คุณหลวงได้เข้าหอ
จริงเหรอเนี่ย
ไอ้ขุนทิพย์
พวกไกล มันแกล้งกันอย่างนี้เชียวเหรอ
กระผมมันไม่นึกหวั่นเลย เรื่องออกทัพป้องกันแผ่นดินไม่เคยคิดหนี แต่นี่มันคิดแกล้งกันฮะ เข้ายุทางเจ้าคุณรัตนาธิเบศร สมุหะพระกลาโหมก็พอดีขัดใจกับกระผมอยู่ มันเลยได้ช่อง เรื่องออกทัพป้องกันแผ่นดินไม่เคยคิดหนี แต่นี่มันคิดแกล้งกันฮะ เข้ายุทางเจ้าคุณรัตนาธิเบศร สมุหะพระกลาโหมก็พอดีขัดใจกับกระผมอยู่ มันเลยได้ช่อง
ผู้ใหญ่ก็เป็นซะอย่างเนี้ย แทนที่จะร่วมมือกันป้องกัน รบพม่า กลับมากันร่วมมือแกล้งกันเอง
ลำดวนก็อย่าพูดไปเลย คำสั่งมันเป็นเรื่องที่เราขัดไม่ได้ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
กระผมเข้าใจ หน้าที่ของทหาร หากหมดศึกเมื่อไหร่แล้วก็ ไอ้ขุนทิพย์ คอยดู
พ่อไก่ อย่าวู่วามไปเลยจ้ะ วันนี้เป็นวันมงคลของพ่อนะจ๊ะ ขึ้นเรือนไปฟังพระสวดกันไป เดี๋ยวจะช้าเสียฤกษ์เปล่าๆ
จริงเราขึ้นเรือนกันไปเถอะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปกระโตกกระตากให้ใครรู้ ประเดี๋ยวมันจะวุ่นกันใหญ่เอาไว้ให้เสร็จพิธีแล้วเราค่อยคิดกันใหม่นะ
ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปู่เลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย